คุณแม่
เล็กลีน่า เป็นยังไงบ้างคะ
มาเร็วดี ออกไปให้ห่างจากลูกแก
ฉันขอละ
ออกไป ฉันบอก ออกไป ก็ถอยไป ถอยออกไปเลย ลุก ห่วงเมียดีนะ อยากจะรู้นะว่าจะห่วงลูกแบบนี้ไหม มานี่ เงียบ บอกเงียบไง มานี่ เดิน ตามมา มานี่ ตามฉันมานี่
แพม คุณอย่าทำอะไรลูกผมนะ
แพม แกใจเย็นๆก่อนนะ มีอะไรเราค่อยๆคุยกันก็ได้ แกปล่อยลูกฉันเถอะ
ค่อยๆพูดเหรอ เวลาที่ฉันพูด พวกแกเคยฟังฉันด้วยเหรอ พวกแกเคยสนใจผู้หญิงจนๆที่พยายามถีบตัวเองเข้าไปหาพวกแกด้วยเหรอ สายไปซะแหละ ตอนนี้ฉันจะทำให้แกเสียใจ สูญเสียเหมือนกับที่ฉันรู้สึก มิตา แกจะต้องไม่เหลืออะไรในชีวิตเหมือนกับฉัน
แพม คุณอย่าทำอะไรโง่ๆนะ วางปืนลงซะ เรามาเริ่มต้นใหม่ คุณต้องมีสตินะ
อ๋อ มิตา แกต้องขอบใจฉันนะ ที่ฉันหาผัวให้กับแก คืนนั้นนะ ฉันเป็นคนใส่ยาลงไปในแก้วของแกเอง เพราะฉันอะ เพราะฉันเกลียดแก เกลียดแกที่แกมีทุกอย่างแต่ว่าฉันไม่มี เกลียดที่ทุกคนรักแก ทำอย่างกับแกเหมือนเจ้าหญิงอะ แต่ฉันดีใจ ฉันดีใจที่สุดเลย ที่เห็นชีวิตของแกต้องพังพินาศแบบนี้
แพม แกปล่อยลูกฉันเถอะแกอยากจะทำอะไรฉันแกก็ทำเลยแกปล่อยลูกฉันเถอะ
ปล่อยเหรอ พวกแกมันจอมปลอมทำตัวเป็นผู้ดี ที่แท้ก็ซุกลูกไว้ทั้งสองคนน่ะ พวกแกโกหกมานานเท่าไหร่แล้วอะ ปล่อยเนี่ยปล่อยไปเลยนะ เข้ามา
คุณวางปืนลงเถอะ
ถอย
ตอนนี้มันยังไม่สายนะ
ถอยไป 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 นี่พวกมึงเรียกตำรวจมาจับกูเหรอ นี่ไง นี่มึงบอกมึงฟังกูไงสุดท้ายมึงก็ต้องการทำร้ายกูอยู่ดีอ่ะ มึงจะจับกูเข้าคุกเหรอ กูไม่ยอมหรอก กูยอมตายซะดีกว่าอยู่ให้พวกมึงเหยียบย่ำอ่ะ
แพม ฉันขอร้อง แค่ปล่อยลูกฉันไปเถอะนะแพม
ปล่อยเหรอ ก่อนที่กูจะตาย ลูกของมึงสองคนเนี่ยต้องตายก่อน อ้าย
แพม
Bugaboo Inter